สถานีวิทยุมกร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ฟันปลอม
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องฟันปลอม ฟันที่ไม่สามารถจะรักษาไว้ได้แล้วจำเป็นจะต้องถอนออกไป เมื่อฟันถูกถอนออกไปแล้วจะเกิดช่องว่างขึ้น ควรใส่ฟันเข้าแทนที่ช่องว่างนั้น การใส่ฟันปลอมทดแทนนี้มีทั้งชนิดถอดได้และชนิดติดแน่น ชนิดถอดได้แบ่งออกเป็นชนิดฐานโลหะ หรือชนิดฐานเป็นพลาสติก ส่วนชนิดติดแน่นนั้น ครอบและสะพานฟันควรเป็นโลหะ เพิ่มความสวยงามด้วยการปิดทับด้วยพลาสติกชนิดทำฟันปลอม หรือปิดทับด้วยพอร์สเลน รายที่สูญเสียฟันทั้งปากควรใส่ฟันปลอมทั้งชุด เพื่อช่วยเรื่องการบดเคี้ยวอาหาร ปัจจุบันวิทยาการก้าวหน้าขึ้นมาก การใส่ฟันทั้งปากสามารถยึดติดกับสันเหงือกได้ด้วยสุญญากาศ ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช